โอเคครับก็พลิกด้านหลังเรียบร้อยละ สวยงามมากนะด้านหลังดูดิ ขึ้นเป็นโอ้โหเหมือนมีแร่นะครับ เหมือนมีแร่นะครับมีแร่ฝัง เห็นหลังเรียบนะครับมีจานมือแต่ผมจะขอส่องตรงแถวนี้หน่อยมี สายแร่เยอะมากนะครับ เนื้อเหล็กเปียกนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสบายๆทำทุกแนวนะครับอยู่ในช่วงส่องพระนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับรุ่นปลดหนี้ของหลวงปู่หนูอินนะครับเป็นเกจิดังนะครับเนี่ยจานมือด้วยนะใครไม่ดูคลิปนี้พลาดนะครับ เป็นเกจิดังปลุกเสกสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับ แล้วก็ รุ่น25 ศตวรรษนะครับ ที่ร.9ท่านสร้างนะครับ ตอนนี้เหลือเกจิ ท่านนี้อยู่ คนเดียวแล้วนะครับ เหรียญที่ท่านสร้างขึ้นมาตอนนี้ท่านอายุประมาณ80 89เนาะ87 89แล้วนะครับก็ถือว่า อายุท่านมากแล้วก็ควรที่จะหาเก็บไว้บูชานะครับเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม ผิวของเหรียญก่อนนะครับเช่นเคยครับก็กดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับ ผมจะใช้กล้องความละเอียดสูงนะครับเดี๋ยวจะส่องเข้าไปดูพื้นผิวของเนื้อเหล็กเปียกนะครับ โอเคครับก็ตัดภาพมาที่กล้องความละเอียดสูงนะครับตอนนี้ก็ <laughs> ซูมลึกนะกล้องอาจจะสั่นหน่อยเพื่อที่จะได้เห็นผิว เนื้อเหล็กเปียกนะครับ เพราะว่าเป็นผิวที่ถ้ากล้องไม่ถึงเนี่ยจะมองเป็นพื้นเดียวกันหมดนะครับเป็นสีพื้นเดียวกันนะครับเดี๋ยว มาดูกันตรงนี้นะครับ นี่ครับมี ทอง <laughs> มีทองด้วย นะ เนี่ยครับ ฝังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีผสมทองด้วยนะ แหวสว่างวาบเลยผม แล้วก็มีเนื้อมวลสารอื่นๆนะครับลองมาดูกัน นี่ครับขึ้นลุงๆนะครับ นี่ครับเหมือน ลุงๆนะครับเหมือนทองนะครับ สวยงามมากนะครับตรงช่วงนี้นะครับ กล้องผมซูมลึกมากเลยปกติผมไม่เคยซูมลึกขนาดนี้นะ เพราะว่าต้องการให้เห็นพื้นผิว ของเนื้อเหล็กเปียกนะครับ ส่องไปเรื่อยๆเนาะค่อยๆดูปันไปนะครับเพราะว่า เนี่ยครับมีมวลสารนะครับเนื้อเหล็กเปียกเป็นลุงๆขึ้นเป็นริ้วๆนะครับ ผมก็เพิ่งได้เคยส่องเนื้อเหล็กเปียกนี่แหละครับ บล็อกแม่พิมพ์จะชัดเจนมากนะครับสวย สวยมากๆนะครับเนี่ยครับ โอ้โหสวยจัดสวยจัดเลย เนี่ยครับ สวยงามมากๆนะครับ อือหืออือหือ โอ้โห ดูอย่างนี้ดูไม่ออกนะครับ นี่ครับต้องซูมเข้ามานะครับ ดูยากมากนะครับเหมือนเป็นลุงๆครับเป็น ริ้วๆนะครับมี โห ตรงช่วงชายจีวรตรงนั้นนะครับที่ว่าผมพูดตอนแรกนะครับเห็น <laughs> มีทองด้วยนะครับ กองหลักแสนนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อน กว่าจะได้เห็นธรรมชาตินะครับ คิดว่าชัดที่สุดแล้วล่ะเท่าที่ผมพยายาม หาอุปกรณ์ทุกอย่างจากเมืองนอกมานะครับ เนี่ยครับ เหมือนมีน้ำทองนะมีน้ำทองด้วยเหรอ อุ้ย เป็นสะเก็ดสะเก็ดนะครับขึ้นเป็นริ้วๆนะครับ มีน้ำทองด้วยเหรอ วงเลข9ครับ เอาแล้ว ส่องไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับตอนแรกผมก็ ถ้ามองตาเปล่าไม่เห็นนะครับต้องส่องด้วยกล้องรายละเอียดความละเอียดสูงนะครับ ดูหลายๆจุดครับดูหลายๆจุดตรงจมูกขึ้นเป็นลุงๆนะครับ โอ้โหขึ้นเป็นลุงเลย สวยงามมากครับ ตรงช่วงจมูกนะครับ เห็นเม็ดสายแร่นะครับ ไอ้ยะ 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 เนื้อเหล็กเปียกพระธาตุกระดานโอ้โห ตะกั่วนมตะกั่วสมัยก่อน นะครับ มีทองคำผสมตะกั่วตามธรรมชาติน่าจะเป็นตะกั่วธรรมชาติเหล็กเปียกตามธรรมชาติ โอ้โห มือสั่นครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ ออโต้มือ auto focus นะครับ <laughs> ใช้มือ โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้ส่องรายละเอียด เยอะขนาดนี้นะครับดูภายนอกก็ เรียบๆนะครับเนื้อเหล็กเปียก มีผสมตะกั่วนมมีผสมพระธาตุกระดานนะครับ สวยนะ มาดูเส้นริ้วชายจีวรนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อก พิเศษนะครับเป็นบล็อกทองคำนะครับมีลายเซ็น เดี๋ยวขอดูผิวนะครับ แกะได้สวยสดงดงามมากครับ รายละเอียดแม่พิมพ์สวยมากๆครับมาดูตรงยันกันนะครับ โอ้โห เนื้อเหล็กเปียก เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็ จะมีการแทรกภาพเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ผมอัดนี่ก็มืดแล้วนะ จะเที่ยงคืนแล้ว ง่วงๆนะ สวยงามมากครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ทำคลิป ตามสะดวก ตามแล้วแต่จังหวะและอารมณ์ <laughs> สวยงามมากๆครับ เนี่ยครับ ขึ้นเป็นริ้วๆ เป็นลุงๆนะครับ ชายจีวรนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยมี เนี่ยมันชัดเลยนะ สว่างสีทองอย่างนี้ ชัดเลย มีทองคำนะครับ ขอถ่ายสักแชะได้ไหม ถ่ายสักแชะนะครับ สักครู่ครับ ผมต้องปรับโฟกัส แล้วก็ <coughs> ดูนะครับ ชัดมากนะครับ โอเค ส่องเข้าไป ดูกันอีกนะครับ ดูเลข9ครับ งามแท้ๆเรา โอ้โห สวยงามมากๆ เนื้อเหล็กเปียกนะครับ เป็นตระกูลเดียวกับเหล็กไหลนะครับ นี่มีรอยจานนะครับ นี่รอยจานหลวงปู่นะครับ มาดูเส้นรอยจานกันนะครับ นี่ครับการทิ้ง เส้นรอยจานเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ นี่คือเส้นรอยจาน โอ้ขึ้นเป็นลุงๆเนาะ ขึ้นเป็นลุงๆเป็นลุงๆเนาะ เนื้อเหล็กเปียก เป็น แร่ทรศึก ตรงนี้เหมือนมีสายแร่นะครับ จาน สวยงามมากนะครับ ด้านหลังเป็นรอยจานด้วย เดี๋ยว ด้านหลังได้ส่องกันแบบเต็มๆครับ มีรอยจาน สำหรับคนที่ต้องการศึกษาก็ ค่อยๆรับชมกันไปนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะอัดสั้นๆแหละ แต่ดูแล้วน่าจะยาว นี่ขอบข้างนะครับ ขอบข้าง ไม่เจออะไรไม่แปลกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับ เป็นมวลสารทั้ง เหล็กเปียกทั้งดุ้นนะครับ ผู้สร้างได้นำมาใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับองค์พระแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดู โอ้ โห ชัดไหม <laughs> มี เหมือนมีแร่ทองนะครับ มีทอง ชัดมากอ่ะ ส่วนตรงเนี้ยชัดมาก <laughs> ชัดมากอ่ะ ให้เดาไหมว่าคืออะไรครับ เป็นสายแร่ สวยมากครับ ไม่รู้ว่าเห็น โอ้โห ผมต้องถ่ายรูปแล้วล่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ถ่ายนะ ต้องถ่ายละ นาทีนี้ ต้องถ่ายละ <laughs> เนื้อเหล็กเปียก ถ่ายด้วยกล้องหลายแสนนะ จัดไปเลยครับ โอ้ย ช่วงนี้ แสดงว่า เต็มๆครับ มวลสารเต็มๆครับ ตรงนี้น่าจะ นี่รอยจานนะครับ โอ้โห สังเกตว่า จะเป็นลุงๆนะครับ เป็นสายแร่ลุงๆ เนี่ยครับ มีก้อน ตรงนี้ด้วย เล็กมาก สวยงามมากๆครับ เนื้อเหล็กเปียก ไอ้ยะ ค่อยๆรับชมกันไปนะครับ ตำนานเรื่องเหล็กเปียกนะครับ ก็ ลองไปหารับชม <laughs> ดูอีกทีนึงครับ ผมส่องแบบตั้งใจส่องมากนะครับ เพราะว่าต้องการให้กล้องนิ่งนะครับ แล้วก็โฟกัส อาจจะไม่ได้พูดอธิบายอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่ามือผมต้อง ทั้งซูมเข้าซูมออก หมุนโฟกัสนะครับ สำหรับคนที่ต้องการศึกษาจริงๆก็รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเนื้อเหล็กเปียกผ่านกล้องความละเอียดสูงแล้วเป็นอย่างไรนะครับ เป็นอย่างไร ชัดละเอียดมากครับ โอ้โห งาน เดี๋ยวจะพลิกด้านหลังแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นสายแร่นะครับ มีสายแร่ว่า เนื้อเหล็กเปียก โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะพลิก เหรียญละ ไปพลิกเหรียญ โอเคครับก็พลิกด้านหลังเรียบร้อยละ สวยงามมากนะด้านหลังดูดิ ขึ้นเป็นโอ้โหเหมือนมีแร่นะครับ มันมีแร่นะครับมีแร่ฝัง เห็นหลังเรียบนะครับมีจานมือแต่ผมจะขอส่องตรงแถวนี้หน่อยมี สายแร่เยอะมากนะครับ เนื้อเหล็กเปียกนะครับ สวยงามมากๆครับตรงนี้ โค้ดรวยนะครับตรงนี้โค้ดรวย ตรงนี้จานมือนะครับจานมือ โอ้โห สุดเกิน เหรียญนี้คือแบบ ยังไม่ทันมันถึงผมเลยนะครับเกือบจะไม่ได้ทำคลิปแล้วนะครับ <laughs> ผมต้องใจแข็งมากนะครับถึงจะ ไม่งั้นไม่ได้ทำคลิปอะครับ ดูสิครับ <laughs> สวยขนาดไหนดูสิครับ อาจจะภาพอาจจะสั่นหน่อยนะ ผมขอเปิดภาพเต็มจอหน่อยไม่ไหวละ ผมหมุนจนมือ เกร็งอ่ะเพราะว่าต้องจับให้แน่นให้นิ่งไง โอ้โหตรงนี้สวยมากครับผิวตรงเนี้ย ด้านบนของเหรียญนะครับ ส่วนตรงนี้ ด้านยุบนะครับ อันนี้หลังจากที่ทำเป็นหลังเรียบแล้วนะครับ เป็นแบนไปแล้วแต่ถ้าเนื้อเดิมๆน่าจะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้ ไม่ได้เรียบนะครับ โฟกัสยากมากผมบอกเลย ถ้าใช้ auto focus จากกล้องผมว่าไม่น่าสามารถที่จะ โฟกัสได้ <laughs> อย่างนี้ โอ้โหสวยครับเหมือนทองนะครับตรงนี้ ขึ้นเป็นแร่ทองเหมือนมีแร่ทองนะครับเพราะว่า น้ำหนักของเนื้อเหล็กเปียกนะครับมีน้ำหนักมากนะครับ เหมือนมีมวลสารมี อยู่ในตามธรรมชาตินะครับ ตะกั่วนม เพราะว่าเนื้อตะกั่วหรือเนื้อเหล็กเปียก เนี่ยเนื้อทองคำเนี่ยจะอยู่ในตระกูลใกล้ๆกันนะครับ น้ำหนักมีน้ำหนักมากนะครับผมจับแล้วหนักกว่าเหรียญทั่วไป2เท่าตัวได้ครับ ถ้าเทียบกับขนาดเหรียญเท่าๆกันนะ จะหนักกว่า 2-3 เท่าตัวได้เลยมีน้ำหนักมาก ถือว่าแบบ รายละเอียด เนี่ยผมจะพิมพ์ ผมจะส่องข้างๆนะ แล้วผมก็จะขึ้นภาพไปด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่เคยเห็น โอ้โหผมมีแซมภาพเข้าไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะทำแบบง่ายๆเนาะตามฉบับของผมแหละถ้าไปดูคลิปกันก่อน ใครที่ โอ้โหสวยงามครับเนี่ยเห็นไหมมีสายแร่ด้วย ตรงเนี้ยต้องถ่ายตรงเนี้ยต้องถ่ายตรงเนี้ยต้องคือใช่เลยอ่ะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยต้องถ่ายครับนี่ครับโอ้โห ซีด ซีดซัด ไม่ใช่เนื้อปกตินะเนี่ย โอ้โห มวลสารพระท่ากระดานมีพระเก่าเนี่ยครับมีมวลสารพระเก่านะ เพราะว่า ไม่ใช่ใหม่นะครับเป็นสายแร่นะครับเห็นเป็นลุงๆเป็นสายแร่นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมตรงเนี้ย โอ้ยต้องส่อง จะดูรอยจานไม่ได้ดูแล้วสรุป ดูแต่ <laughs> รอยจานหลวงปู่ เนี่ยครับรอยจานโอ้ตรงนี้เหมือนมีแร่แล้ว ก็ประมาณนี้ครับผมจะส่องรอยจานให้ดูแต่จริงๆก็ดูจาก คลิปต้นคลิปได้นะครับรอยจานผมก็พลิกไปพลิกมาให้ดูอยู่หลายนาทีอยู่นะครับประมาณ5นาทีนะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับในร่องก็ แบบนี้ครับค่อยๆโอ้โหคลิปนี้ไม่คิดว่าจะยาวครับแต่ผมขอส่องขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ อ๋อถ้าเข้ารูปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบเหรียญเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมเห็นเมื่อกี้นี้แล้วแบบสุดนะครับ เป็นชั้นๆครับมวลสาร โอ้ยโฟกัสยากนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ auto มือนะไม่ใช่ auto focus กล้อง macro นะครับส่วนใหญ่จะ ต้อง auto มือครับ ถ้า auto focus น่าจะหลักล้าน up นะมั้ง โอ้ย แค่นี้ก็สวยครับ เนี่ยครับเราจะได้เห็นเนื้อพื้นผิวจริงๆสักทีนะครับ ผมขอส่องรอบๆรอบๆเหรียญก่อนนะครับเพราะว่ารอบๆเหรียญรู้สึกว่า เราจะได้เห็นผิวที่เปิดของเนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับขึ้นเป็นชั้นๆทับถม ขอส่องรอบๆก่อนนะครับ นี่คืออะไร แร่อะไรเหมือนเหล็กไหล พระเก่าเหรอเศษพระเก่าเหรอ ไม่ยอมละลายด้วยนะ เป็นสีลุงๆเป็นเม็ดๆเป็นลุงๆ โอ้ยโฟกัสยากเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมจะพยายามจะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ โฟกัสยากมาก โอ้ยตายเถอะ สวยจัด มีโลหะ สวยงามมากๆครับ ผมจะพยายามโฟกัสให้ชัดและถ่ายรูปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ ช้าหน่อยนะครับ คืออะไรครับเนี่ย ผมพยายาม จะเก็บรูปไว้นะครับ แต่มันพยายามโฟกัสยังไงก็ไม่ค่อยชัดครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เนี่ย ผมพยายามหาจุดที่ ชัดเจนที่สุดนะ แต่ถ่าย ผมก็ยกมือไหว้แล้วนะ ตัวจุดอื่นก็ถ่ายได้ปกตินะ จุดนี้ทำไมถ่ายไม่ได้ครับ ผมเกิดอะไรขึ้นกับผมครับเนี่ย นี่แหละคนจะได้รู้ครับว่า กว่าการจะถ่ายรูปทำคลิปได้แต่ละคลิปนี่ใช้เวลาครับ โอ้ยอมครับ ถ่ายไปแล้วแชทหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคนดู บ่นครับ <laughs> นี่ครับรอยจานครับ นี่ครับ มีร่องรอยการจานนะครับ สวยงามมากๆ นี่ มวลสารเก่าแน่ๆครับ เนื้อคนละสี สวยงามครับ โอ้ มีขึ้น เม็ดลุงด้วย มวลสารแปลกๆก็ต้องถ่ายไว้ครับ ถ่ายยากมาก ผมบอกเลยว่า องค์นี้ถ่ายยากมาก ผมถึงทำคลิปไว้ไง เพราะถ้าทำคลิปเราได้เก็บภาพที่ชัดไว้ได้ครับ มวลสารนะครับ โอ้โห คนดูจะว่าไหมเนี่ย ส่องแต่ขอบเหรียญ ดูยันดูอะไรกันบ้างนะครับ โอ้โห ยันสวยมาก สุด สุดครับเหรียญนี้ มีคนจีบอยู่ครับ จีบในภาษาพระก็คือแบบ เขาจะเอาอะ <laughs> เขาจะเอาครับ เขาจะเอา นี่ครับ เป็นรอยร่องเข้าไป กดเข้าไปนะครับ เห็นไหม จานมือแน่นอนครับ สวยงามมากๆครับ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ ได้รับไปนะครับ ผมมาเผยแพร่บารมีนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ หลวงปู่หนูอินเป็นพระเกจิ ดังนะครับ เป็นคนสุดท้ายครับ เกจิองค์สุดท้ายที่ยังมีลมหายใจนะครับ ที่ร่วมปลุกเสก พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ถือว่า เก็บได้เก็บครับ ตามนี้ผมบอกแค่นี้ครับ ไม่อยากบอกเยอะครับเดี๋ยวแพงครับ <laughs> รอบที่แล้วผมลืมเล่าให้ฟังรอบที่แล้วผมไปถ่าย ตะปูสังฆวานร แล้วตะปูสังฆวานรพอคนเห็นมวลสารปุ๊บ แพงปั๊บ นะครับ แล้วผมก็ไปตามเก็บลำบากเลยทีนี้ เหมือนดาบสองคมครับบางคนรู้ว่ามวลสารดีพิธีดีนะครับคนก็ตามหาเก็บนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรครับผมตั้งใจมาเผยแพร่บารมีให้คนไม่มองข้ามนะครับ อยากจะให้คนได้ เห็นความตั้งใจของผู้สร้างนะครับแล้วก็ เป็นพระของหลวงปู่นะครับเผยแพร่บารมีนะร่วมกันนะครับ แต่ก็ตามนั้นนะครับพอพระแพงขึ้นผมก็อาจจะ ไม่ได้ทำคลิปต่อ <laughs> เพราะหาพระไม่ได้ครับแต่รายการนี้คือเนื้อบนๆแล้วนะ เป็นรายการที่อยู่สุดบนสุดของลังแล้วนะครับ ถ้าเลยกว่ารายการนี้ก็จะมีสังฆวานรมีเหล็กเปียกนะครับที่ผมส่องอยู่ก็เหล็กเปียกถ้าสังฆวานรอยากไปชมก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับ ถ้าเลยจากนี้ก็เป็นเนื้อทองคำแล้วครับก็ส่องไปก็จะมีแต่ทองคำนะครับ โอ้โหเนื้อเหล็กเปียกอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เนื้อเหล็กเปียกอะไรครับเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ตรงช่วงบนนี่คือมวลสารเต็มๆครับ เป็นเนื้อ ใต้ผิวนะครับเป็นชั้นใต้ผิว โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย แล้วส่องอย่างนี้ก็มีโอกาส ไม่ใช่พอปล่อยหลุดมือจากผมไปองค์เป็นแสนนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ย ปล่อยดีไหมเนี่ย <laughs> มีน้าแต่ผมจะเล่าให้ฟังมีน้ามา ไม่เชิงว่ากดดันหรอกก็ ว่าถามราคากันนั่นแหละถามว่าจะปล่อยไหมอะไรเงี้ยผมก็แบบ โอ้ย ผมก็ใช้เงินส่วนตัวนะครับมาหมุนทำคลิปนะครับ ก็ต้องจำใจปล่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ มีสปอนเซอร์หรืออะไรครับผมก็ต้อง ไปเรื่อยครับคลิปผมก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะพระหลักผมมีอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องพอเพียงนะครับพระหลักผมที่ผมเก็บก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ยังไงก็ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ นี้ ยันนะครับต่อคำว่ารวยนะครับแต่คำว่ารวยนะครับ สวยงามมากอะตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าต้องขยี้ตาดูอะ ขนาดผมโฟกัสต้องดูให้ดีครับว่าโฟกัสชัดหรือยังนะครับโอ้โห ตรงเนี้ยผมไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรนะครับ แต่โอ้โหส่องมาเจอเลยครับ ชัดเลยครับ เหมือนหินในถ้ำนะครับ เหมือนแร่สายแร่ในถ้ำนะครับ สวยงามมากๆ ถ่าย ดูออกเบลอๆนะครับ แต่ผมก็พยายามโฟกัสให้ชัดที่สุดแล้วครับ มันได้ประมาณนี้ครับ ผมก็ทำคิดว่าผมพยายาม ที่สุดแล้วนะครับ ไม่อยากส่องเยอะครับ เดี๋ยวแพงครับ จับต้องไม่ได้ครับ อย่างงานนี้ เดี๋ยวคนก็ลุมแห่ ถึงวันที่ผมปล่อยคลิปไป หลังจากนั้นก็หาพระไม่ได้แล้วครับ รู้เรื่องครับ โอ้โห ปลดหนี้ครับ รุ่นปลดหนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วเนาะ ยาวไปละ จากไปตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้ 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 ลาแต่เพียงแค่นี้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ไหม สวยมากครับ ผม นี่ครับ สวยงามมากๆครับ ขอเก็บ เป็นที่ระลึกนะครับ โอ้โห มีเหมือนมีออร่าครับ ถ่ายชัดยากมากนะครับ เหมือนตรงนี้เป็นรุ้งขึ้นออร่าเลยครับ ครับผม ลงไปนี่คน ตามเก็บยิกยิกแน่เลย ให้ตายเถอะโรบิน ไม่นะ มา เดี๋ยวถ่ายประมาณนี้ก่อน ทำคลิปด้วยถ่ายด้วยเป็นไงล่ะ โหดปะล่ะ กล้องสามารถ ทั้งถ่ายรูปทั้งทำคลิปอะ <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ่ะ เอาสิ เก็บไว้เยอะๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป เข้าคลิปครับ เหมือนสายแร่จริงๆครับ ด้านหลัง โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องสบายๆครับ ทำทุกแนวนะครับ ผมก็จะมีแนวต่างๆในการที่ผมอยากจะทำนะครับ เป็นตัวของตัวเองดี นะ เป็นตัวของตัวเอง ทำคลิปได้ยาวนะครับ บางคนก็เลิกทำ YouTube ก็เพราะว่า ทำแล้วเหนื่อยใจนะครับ ท้อนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ทำในเรื่องที่ตัวเองไม่สนใจ มันก็จะรู้สึกอึดอัดนะครับ ผมก็ เลยตัดสินใจนะครับ ตั้งชื่อช่องนี้นะครับ ว่าสบายๆทำทุกแนวครับ เพราะบางทีการที่เราไปลงคลิปมั่วซั่วเนี่ยคนดูก็จะยกเลิกติดตามนะครับ แต่สำหรับผมออกแนวอินดี้ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำนะครับไม่ได้ตามใจคนดูนะครับ ผมพยายามเป็นตัวของตัวเองนะครับ ก็ขออภัยนะครับถ้าคำพูดวาจาใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เป็น จะเรียกว่ามือใหม่ไหมทำมา3 ปี <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำสคริปต์เนาะไม่ได้แบบ มีทีมงานอะไรนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆของผมนะครับ โอเคนะก็บ๊ายบายนะครับลาแต่เพียงแค่นี้จุ๊บๆนะครับ ใครที่อยากจะให้ผมทำอะไรก็เสนอมาได้นะครับแต่ผมอาจจะต้องดูก่อนว่า เหมาะสมไหมว่าผมพร้อมจะทำไหมนะครับเสนอมาได้ครับแต่ว่า จะให้ทำเลยอ่ะผมต้องขอพิจารณาก่อน โอเคเนาะ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย